ก็คือฟังอีกเพลงหนึ่งแล้วก็ร้องอีกเพลงหนึ่งเนี่ย
แยกประสาทไม่ได้เลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่ใช่แค่มึงหรอกกูยังเหวออยู่เลย
โอ้โห โอ้โหมันขึ้นตรงไหนดีวะ
กับโลกที่เขาให้เธอแค่น้ำตาอะไรวะ
สามสองหนึ่งร้องครับ ไม่ขอให้
อ่า
เย้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
กระตุกหนวดวันนี้
จะได้กระตุกดีมาก กระตุกรัวๆเพราะว่า
กระตุกหนวดวันนี้ไม่ธรรมดา เรามีสปอนเซอร์
ไปโฆษณาที่ป๊อปไม้ต่อได้ด้วยนะครับ
นะครับ
ใช่เพราะว่าอันนี้คือเป็นคอนเทนต์ที่เรามีกันทั้งสองช่องนะฮะ
อ่า
เอาละ วันนี้นะฮะสปอนเซอร์ของเรานั้นคือเป็นหูฟังชื่อหูฟังว่า soundpeats ซึ่งหูฟังนี้
อืม
กำลังเป็นที่นิยม
อืมฮึ
ศิลปินหลายคนใช้
อ่าเช่นสงกรานต์
อ่าผมอะแน่นอนอยู่แล้ว
เช่นปิงปองศิลศักดิ์
ครับผมแล้วก็คนอื่นๆด้วยอย่างเป็กซิล
อ่า
หรือแบบพี่การพากินสันก็เห็นเขารีวิวรีวิวอะไรกันอยู่
อ่า อ่าฮะ
ซึ่งก็บอกไว้ว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นมิตรแต่คุณภาพที่ได้ไปเนี่ยมากกว่าราคาไปหลายเท่า
อืม อืมฮึ
นี่มันเป็นอย่างนี้ซึ่ง challenge วันนี้เป็นอะไรครับ
ใช้หูฟังนี้ฟังเพลง แต่ว่าต้องร้องอีกเพลงหนึ่ง
โอ้โห
เป็นทำนองเพลงที่ร้องอยู่ด้วยนะห้ามห้ามเป็นทำนองที่ฟังอยู่แล้ว
เอ๊ะกระตุกหนวดลำบากทุกอันเลย
เออ
ไม่เคยจะพักสมองว่างเลย <laughs> แยกประสาทไม่ได้เลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่ใช่แค่มึงหรอกกูยังเหวออยู่เลยก็คือฟังอีกเพลงหนึ่งแล้วก็ร้องอีกเพลงหนึ่งเนี่ยเหรอ
ไปฮะก่อนหน้านี้นะหนวดลำพังไอ้หนวดคิดคอนเทนต์คนเดียวก็จะแย่แล้ว แม่งมีครีเอทีฟมาเพิ่มเฮียออกอวกาศกันไปใหญ่เลย
ก็เป็นการแยกประสาทนะครับฟังอีกเพลงร้องอีกเพลง
ประสาทแดก
โอเคเรามาเลือกหูฟังที่จะใช้กันดีกว่าคุณใช้หูฟังอะไรครับ
ผมเห็นคำว่าเกมเมอร์แล้วผมชอบใจ นี่ ตัวนี้ครับ soundpeats Gamer Number One ระบบ surround ครับ เสียงนี่คือฟังรอบด้านสำหรับคนที่เล่นเกมจะ love มาก
เฮ้ย
จริงๆ เพราะว่าทุกก้าวทุกฝีก้าวที่เราได้ยินของศัตรูมันจะแบบตัดสินกันวิต่อวิ
เฮ้ย
ใช่ เราจะได้ยินเสียงช้าคนอื่นเขาไม่ได้เด็ดขาด
อ๋อ
ใช่ ได้เสียงมาข้างหลังปุ๊บหันไปยิงปังถ้ามีไมค์สองข้างด้วย คุยกับเพื่อนเสียงดังฟังชัดสื่อสารกันในเกมไม่มีพลาด
อืมโอเค
ยิงปังยิงปังที่เฟียวก็คือมีไฟ อาร์ จี บี ด้วยนะครับ ตรงรูปตัว S นี่
ของพี่อ่ะ
ของผมเหรอ ผมน่าจะเล่นรุ่นยอดนิยมครับผม True Air สอง ครับผม เพราะรุ่นนี้เขาเป็นรุ่นยอดนิยมครับผม เป็นรุ่นที่ทุกคนใช้ง่าย นอกจากจะมีสีดำอย่างนี้นะครับ ยังมีสีชมพู สีเขียว
อืม
ให้เลือกด้วยนะครับสำหรับสุภาพสตรีครับ ใส่สบายไม่เจ็บหูด้วยนะครับ
เอ ส่วนของผมเนี่ย ที สอง เป็นหูฟังที่มีระบบตัดเสียงข้างนอก
อืม
ระบบการตัดเสียงเนี่ยเทียบเท่าหูฟังเป็นหมื่นเลยนะ
อืม
แล้วก็เบสแน่น soundstage กว้าง ครบทั้งสามย่านด้วย
อืมอืม
นี่ทั้งย่านมิดทาวน์
นั่น
ไม่ใช่คนละย่าน
อืม
ไม่มีใครแก้ให้กูเลย
ปล่อยไปผมกำลังศึกษาอยู่
ผมชอบครับผมชอบไปกินโจ๊กวัด
ไม่ใช่คนละย่านครับ
ย่านเสียง
สำหรับใครที่ชื่นชอบรุ่นไหนลองไปศึกษาลองไปหาดูกันได้ก่อน
ครับ
เดี๋ยวเราจะเล่นทีละคนนะเดี๋ยวเราจะแบ่งกันไปอ่ะ
จำได้เพลงที่กูร้องได้ไหม
เดี๋ยวตาม
คงไม่ทัน <laughs> แล้วเธอก็เดินจากไป ปล่อยวันเวลาดีๆเป็นเพียงแค่ฝุ่นพอง ทุกอย่างต้องเดินต่อไป <laughs> แต่ถ้าฉันต้องรอให้เธอกลับมาเริ่มใหม่ คงไม่ทัน โอ้ย
เออตามผมนะครับ
ยิงเอา
พัง
เฮ้ย
บิโก้ โอ้โห
โอ้โห
มันเปิดเพลงผมเองเว้ย
ไอ้
ก็รู้ ควรต้องไป ยิ่งฝืนเท่าไรก็ยิ่งเหนื่อยใจ
น้องครับ
เอ้ยไม่ได้ และฉันควรทำอย่างไรเมื่อเธอมายื้อฉันไว้ด้วยคำเดิมเพียงเธอนั้นใช้แค่คำหนึ่งคำดังไม่ให้ฉันไปในใจก็รู้แค่คำหลอกลวงแต่ก็ยังไม่ไปไหน เจอคำว่ารักคำเดียวก็พังทำอะไรไม่ได้ ยิ่งนี้เท่าไรก็ยิ่งวนที่เดิม
ผ่านนะครับ
ก็พอได้นะแกว่งขึ้นแกว่งลงหน่อยแต่ก็ถือว่าแบบว่าน้อยมากอะน้อยมากอะ
เดี๋ยวไม่ได้อ่ะแบบมันเป็นเพลงตัวเองอ่ะ
เฮียไม่ขอให้เป็นเหมือนใคร
สามสองหนึ่งร้องค้รับ
โอ ไม่ขอให้ เดี๋ยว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 ไอ้เฮียกูจะหลง ไม่ขอให้เป็นเหมือนใครเพราะมันไม่ใช่เธอแต่ขอให้เป็นอย่างเธอทั้งตัวและหัวใจ ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะดีจะร้ายถึงแม้จะเป็นอย่างไรไม่เสียใจที่รักเธอ
อ่ะตอนนี้ว่าสาม
จะเป็นอย่างไรไม่เสียใจที่รักเธอ มียากกว่านี้ไหม
เพลงต่อไปเลยนะครับผมจะจับแล้วนะ ไกลแค่ไหนคือใกล้ครับ
ไกลแค่ไหนคือใกล้ครับโอเค
โอ้ย ไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที ในทางใดที่ยังทำให้เธอสนใจ ได้โปรดโอ้โห ได้โปรดแล้วไงต่อวะ บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย
เออ
จะได้โอ้โหอันนี้คือแบบเพลงมันสวนขึ้นมาแล้วแบบรักแรกพบมันแบบ เจาะเข้ามาในหัว ไกลแค่ไหนคือใกล้นี่คือเนื้อร้องกำลังหายไปพอดีเลย
เดี๋ยวเพลงต่อไปครับ ต่อให้ซีซั่นไฟ
และเพลงแน่นอน ร้องครับ
ต่อให้อยู่ข้างฉันเธอก็คงคิดถึงแค่เขาอยู่ดี ต่อให้คนคนนี้มันรักเธอมากเท่าไร ต่อให้ คนคนนั้นจะจะไม่มีวันทำเธอเสียใจก็ไม่อาจเปลี่ยนอะไร ผิดที่ฉันไม่ใช่เขาต้องจำเอาไว้
ขึ้นไปดอกนึงครับผม
ได้ปะ
แต่รวมๆผ่านครับ
เออ
ดอกเดียวครับ ท่ามิสเตอร์ทีม โอ้ยไอ้ มึงเอาเพลงนี้เหรอ The best the best the best of you
ร้องครับ
ถ้าไม่ผ่านรายชื่อเมนูอาหาร ถ้าไม่ผ่านรายการโปรดในทีวี ถ้าไม่ผ่านดูหนังเรื่องเดิมที่ดูทุกที ถ้าไม่รับไม่รู้ ไม่ต้องได้พบเจออะไร ถ้าฉันบังเอิญเป็นคนเดินจากไป ถ้าฉันไม่ต้องเป็นทุกสิ่งอย่างนี้ ถ้าฉันเป็นคนไม่คิดอะไร แค่ลืมใครก็ทำได้ลง ฉันก็คงลืมเธอ สักที The best The best โอ้ย
ผ่านผ่านผ่าน
ตอนนี้ผมได้เพลง จะบอกเธอว่ารัก
จะบอกเธอรักพากินสัน ฟังเพลงก่อนนะรอสัญญาณ
โอ้โห โอ้โหกูจะขึ้นตรงไหนดีวะ จะบอกเธอว่ารักหมดไปทั้งหัวใจ เธอได้ยินไหม เก็บมันไม่ไหวตั้งแต่แรกเจอ Oh baby โอ้นะทุกครั้งแค่เพียงได้เห็นแววตาของเธอ Oh baby Oh baby แค่เพียงต้องการให้เธอได้รู้
อ่า
โอ้โห อันนี้เละ อันนี้ยาก อันนี้ยาก เละเลย
อ่าแต่ก็พอไหวพอไหวพอไหว
เอาไหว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 เออ
เออโอเค
ทั้งหมดทั้งมวลคือฟังโอเคไหม
อ่า
คุ้มค่าราคานะกูว่า
ถ้าฉันเป็นเขาอินดิโก้กูเป็นอะไรกับอินดิโก้ไปด้วย
มาแล้วมาแล้วเบรกแน่นเบรกแน่นเบรกแน่น
เพชรของคำคนได้เลยแค่นั้น เอายัง
ไปครับ
แต่เธอก็รักอยู่เรื่อยมาซ้ำอยู่เรื่อยมา เราร้องว่าอะไรวะ
กับโลก
ฮะ
กับโลกที่เขา
มึงพูดอะไรวะ กับโลกที่เขาให้เธอแค่น้ำตาอะไรวะ รักอยู่เรื่อย
เธอ มากกว่า
มึงพูดอะไรกันวะ ไอ้ พูดอะไรกันวะ
ฮุกเลยฮุกเลย
ฮุกเลยเหรอ
ครับ
ถ้าถ้าหาก เลย ถ้าหากว่าเปลี่ยนให้ฉันเป็นเขาคนที่ยืนข้างเธอจะทำให้เธอได้เจอกับรักที่ไม่มีวันเสียใจ สำหรับไอ้คนที่คอยทำร้ายให้กลายเป็นคนไม่มีใครให้ฉันกลายเป็นคนเดียวที่รักเธอ ทางใจ
เพราะมากครับสามทีเลยครับผม อ่ะก็ได้โอเคแทนใจ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมเปิดเพลงก่อนนะ
มึงจับมายากๆโซ่ โอ้โห เปิดมาอย่างกับรู้ใจกูอีเหี้ย เพลงที่ได้ยิน คงไม่เหมือนกับเพลงอื่นทั่วไป เพลงจากหัวใจไอ้เหี้ยเป็นของขวัญให้เธอผู้เดียวเหี้ยกูส่งกันไปแล้ว บทเพลงที่เก็บเอาดาวทุกดวงเขียนเป็นทวงทำนองครับทางไม้ โอ้โหไอ้เหี้ย ถักทอและเลี้ยงร้อยคำจากหัวใจ บทเพลงที่เป็นดังคำสัญญา ว่าจะอยู่ข้างเธอตลอดไป ให้เพลงผูกพันสองใจ นานเท่านานชั่วนิรันดร์ เหี้ยอันนี้ยากจริงหลอนเลยอะ
จบไปแล้วครับ พวกคุณดูดีนะในคอนเทนต์นี้ เก่งจังวะ ผมรู้สึกว่าผมดูแย่นะในคอนเทนต์นี้นะแล้วใครที่สนใจกำลังมองหาหูฟังที่ราคาเป็นกันเอง แล้วก็มีหลายรุ่นหลายฟังก์ชันให้เลือกใช้เลือกดูกันนะ ก็ดูได้ที่เพจของ soundpeats นะครับหรือว่าจะสั่งในไอจง
ครับ
ไอ จี ก็มีเป็นมิตร
เดี๋ยวทิ้งไว้ในแคปชั่น
ส่วน challenge นี้นะฮะ เราจะไปแข่งกันต่อที่ช่องป๊อปไมค์นะครับผม ไปที่ตัว ไอ ตัวนี้เลยนะครับ
อ้าวแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทั้งป๊อปไมค์และเทพเอ้ยไม่ใช่ทั้งป๊อปไมค์และน้าหนวดนะครับในทุกช่องทางนะครับ
ครับผม ครับผม เทพลีลาก็ไปกดเถอะ
เออเออก็ก็กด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 กันไปอ่ะเออ
เออ เออ let's go
เออ
บางละมาด
เออกดกดกันให้หมดเลย
กดให้เละเทะกันไปครั้งหนึ่งเลย
เอาไงสิ้นปีเราเท่าไหร่ดีสองเพลง
นั้น โอ้ย สองล้านพอ
โอ้ย
สองล้าน sub เหรอ
สองล้าน dislike อะไรวะเนี่ย
จะบ้าเหรอคุณ
ไลค์เลยนะ
เออ ไปดูที่ช่องป๊อปไม้ต่อเลยจ้า สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ